สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งเห็ดนางฟ้าจ้ะ หลายๆ คลิปพาเบิ่งตั้งแต่เห็ดขอนขาวเนาะ <laughs> มาเบิ่งราคามันเป็นจั่งใด ดีคือเห็ดขอนขาวบ่ เฮ็ดยากคือเห็ดขอนขาวบ่เนาะ เฮ็ดยากเฮ็ดง่ายส่ำใดจ้ะ <laughs> พิกัดก็อยู่บ้านสุขวัฒนาจ้ะพี่น้อง ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้ะ เป็นฟาร์มของพ่ออุไร พิลาธรจ้ะ เดี๋ยวไปหาเจ้าของเพิ่น สัมภาษณ์ยาย หวัดดีจ้า
ดีจ้า
อันนี้เฮ็ดเห็ดมาจักปีละยายจอย
โอ้ย หลายอยู่
20 ปีแล้วบ่
เออ
ตั้งแต่เหิง
ตั้งแต่จักสิว่าจักปีล่ะ 10 กว่าแล้วล่ะ คือ
10 กว่า
เออ
ตั้งแต่หลานน้อยๆ บ่
เออ ตั้งแต่
หลานสิ 20 ปีแล้ว แต่หลานบ่ทันเกิด
บ่ทันเกิด
โอ้ย 20 ปีแล้วละ หลาน 18 แล้ว <laughs> อันนี้เป็นเห็ดหยังจ้ะนี่ ชื่อมันนี่
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า
เออ
นางฟ้าอิหยัง ภูฐาน ภูตานนั่นบ่ เพิ่นเอิ้นน่ะ นางฟ้าภูฐาน พี่น้อง ออกเป็นสันๆ เลยเด้อนี่จ้ะ <laughs> อันนี้นี่เฮ็ดยากเฮ็ดง่ายบ่ยายจอย
ก็ยาก ก็บ่ยาก ก็ส่ำเห็ดขาวนี่ล่ะ
เอ้า แม่นบ่
เออ แต่ว่ามันหักออกบ่คือเห็ดขาว มันออกเป็นอันนี้
เป็นงวด
เป็นงวด
ออกเป็นงวด
เออ มันบ่ได้ออกเรื่อยๆ
โอ้
เห็ดขาวมันจะออกอยู่
อาทิตย์หนึ่งมันสิออกงวดหนึ่งนะ
อาทิตย์หนึ่งได้เก็บเทื่อหนึ่ง
เออ
โอ้
มันก็เก็บอยู่ มันหอกได้มื้อละโล 2 โลนะ มันบ่ได้อันนี้ มันจั่งค่อยขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้ มันใหญ่ซ่าบ่ มันบ่คือเห็ดขอนขาว
มันก็
มันออก มันอยากออกเพือบนะ
มันออกเพือบแนวนี้ล่ะ
เออ นี่มันออกแนวนี้
ออกรุ่นเดียว แล้วก็เซาไป
เออ ก็หยุด
ถ่ายซะ
เออ เอามาให้พ่อใหญ่ไล่ซะ ยายจอย
วันนี้มันก็หยุดน่ะนะ
เออ
อีกอาทิตย์หนึ่งมันจะค่อยออกอีก
ใส่ๆ ล่ะ
เอาหนีบใส่เสื้อแล้วล่ะ
มีนั่นเพิ่นมาบีบอันนั้นเอ็นเด้อ
เออ ออกเพือบเทื่อเดียวจังซี่
เออ
โรงเรือนนี่จักก้อนนี่ลุงเป่านี่
ว่า 5,000
5,000 ก้อน
แม่น
เก็บจังซี่นี่ได้จักกิโล เคยสั่งบ่
มันก็บ่เคยสั่งแนวไหนเทื่อ
บ่
มันเก็บแต่ละมื้อแล้วมันก็จักว่ามื้อใดเป็นมื้อใด มันรวมกันไปเลยนะ
โอ้
ถ้าเบิ่งมื้อนี้มันสิหลายปานใดมื้อนี้
มื้อนี้บ่
เออ มันสิได้สั่งมื้อแรก
โอ้ สิได้สั่งมื้อแรก
แม่น
นี่เห็ดหน้าแรกแม่นบ่จ๊ะนี่
แม่นหน้าแรก
เป็นตาออนซอนเนาะ มีก้อนเห็ดขายบ่ลุงเป่านี่ เห็ด
ก็บ่มีแล้ว เปิดเบิดล่ะ
เปิดเบิดแล้ว
เออ
ถ้าสมมติพี่น้องอยากสั่งนำ เฮ็ดให้ได้บ่จ๊ะ
ได้
อีกประมาณจักเดือนจังสิได้
เดือนกว่า
เดือนกว่าก็ได้เนาะ
แม่น
อันดับแรก
ก็มันเดินเชื้อมันเดินสุดจั่งค่อยปล่อย
โอ้
คันเชื้อบ่สุดก็บ่ได้ปล่อยนะ
โอ้ ต้องรอให้มีเชื้อ
เออ นี่
เต็มที่
เออ จั่งค่อย หยอดเชื้อสุด
จั่งค่อยขายให้พี่น้องเฮา
แม่น ไปก็ไปเปิดเลย
ไปก็ไปเปิดเลย
เออ เปิด โอ้ ถ้า 2-3 มื้อก็ได้เก็บโลด
ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดเห็ดอันนี้เนาะ ราคามันเด้ลุงเป้า
ก็ท่อกันกับเห็ดขอนขาว
ช่วง
ราคาส่ง 60
ส่ง 60 พุ้น
แม่น
ป๊าด 60 ต่อกิโล อันเห็ดอันนี้บ่แม่นมันหนักกว่าเห็ดขอนขาวบ่ลุงเป้า
หนักกว่าอยู่
หนักกว่าอยู่ ได้น้ำหนักกว่าเนาะ
เออ
มันก็ออกเผือบเดียว บาดนี้รอบสองมามันก็สิหลายๆ จังซี่คือเก่าบ่
มันก็มองน้อยมองหลายคือเก่าจังซี่ล่ะนี่
โอ้
เออ ตัวใดมันออกรุ่นมันก็เกิดรุ่น
คือจังซี่บ่ทันออก มื้อรุ่นมันก็สิออก
มันก็สิออกอีก
เออ
สองสามมื้อมันก็ออกนี่ เห็นมันกำลังปลอบไปแล้วไปทานน่ะ
จ้า ดอกใหญ่ปานใดลุงเป้า เฮาจั่งพอเก็บบาดนี้
ก็
มื้อนี้สิได้เก็บนี่
ก็รุ่นนี้ล่ะนี่
โอ้ ก็ดอกบ่ใหญ่แฮงเนาะ
เออ เพราะเห็ดรุ่นแรกมันสิดอกบ่ใหญ่ มันออกหลาย
จ้า
คันรุ่นสองมันจั่งค่อยดอกใหญ่ ดอกดำบาดนี้
โอ้ เออ เฮ็ดควบคู่กันไปเลยบ่ลุงเป้า อยู่นี่กับเห็ดขอนขาว
แม่น
อ๋อ บ่ให้ขาดแม่นบ่
ก็มันก็ขาดอยู่แบบว่ามันบ่ทัน
โอ้
มันก็ขาดอยู่หว่าง 10 กว่ามื้อนี่ล่ะ
อ๋อ 10 กว่ามื้อ
เออ มันขาด แต่ว่ามันก็บ่ถึงกับว่าขาดเลยนะ ขาดมันน้อยๆ ได้มื้อละ 4 โล 5 โล 3 โล
โอ้ แสดงว่าอยู่นี่เฮ็ดมา ส่ำว่าเฉลี่ย 20 ปีแล้วเนาะ
เออ พู้นละ
เฮ็ดรุ่นแรกก่อนหมู่เลยของบ้านสุขวัฒนา พี่น้อง พาลูกพาหลานเฮ็ด ก็พอได้ส่งหลานเรียนย้อนอยู่ได้เนาะลุงเป้าเนาะ
เออ ก็ตัวนี้ละ พอได้ใช้นำตัวนี้ละ เพราะ
ตาม
บ่ได้ไปทำงานทางอื่น
ตามที่เบิ่งเล่านะพี่น้อง เฮือนอยู่ตรงข้ามกันเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิบอกเบอร์โทรผู้ใดสนใจ 0654471004 เด้อจ้ะ ก็โทรมาสั่งจองไว้ เห็ดขอนขาวเด้มีก้อนนำบ่ลุงเป้า ก้อนมันมีบ่
บ่ทันได้เปิด
บ่ทันได้เปิด
แม่น
อีกโดนปานใดสิพร้อมเปิด
เปิดตัวนี้แล้วนี่ ไปเปิดนางรมเทา มันมีนางรมเทาอีกโรงหนึ่ง
บ่
กำลังเปิด ยังอีกช่องหนึ่งบ่ทันได้เปิด เปิดหมู่บ้านนี่ช่องหนึ่ง
อ๋อ
ก็เห็ดขอนขาวก็มีก้อนมันแต่บ่ทันได้เปิด
ก้อนมัน เดี๋ยวจั่งโทรมาสอบถามเนาะ เผื่อผู้ใดสนใจ
เออ
อยากมีรายได้เสริม เอาราคาก้อนละเท่าใด
ก้อนละ 8 บาท
8 บาท
เออ
อันนี้ส่ำกันบ่ เห็ดขอนขาวก็ส่ำกันเห็ดนางฟ้าก็ส่ำกัน
แม่น เออ ส่ำกัน
เห็ดบดได้เฮ็ดบ่ลุงเป้า
เห็ดบดเฮ็ดอยู่งวดหนึ่ง บัดนี้ก็บ่ได้ลง เพราะมันเลยเวลามัน
โอ้
เฮาต้องเฮ็ดก่อนเกี่ยวข้าว เฮ็ดก่อนช่วงดำนาแล้วก็เฮ็ด
เห็ดบด
มัน
ต้องเฮ็ดเป็นเวลาบ่เป็นช่วง
แม่น เออ มันจะค่อยถืกช่วงมัน
โอ้ บาดเห็ดอันนี้เฮ็ดได้ตลอดปีบ่
แม่น
แสดงว่ามีรายได้ตลอดปีเนาะ
เออ
บัดนี้ทั้งเบิดมีจักโรงเรือนลุงเป้าที่เห็น
อยู่นี่ ถึงเบิดมีอยู่ 14
14 พุ้น
แม่น
ปาด เก็บจักคนจ้ะ
ก็เก็บสองคนนี่ล่ะ
หมุนเวียนกันอยู่นี่โอ้
เออ
14 โรงเรือน
เออ
โรงเรือนละ 5,000 ก้อนบ่จ้ะ
แม่น
ปาดโธ่ พี่น้อง
เฮาสิอัดพร้อมกันบ่ได้ เฮาต้องทยอยใส่เทื่อละโรงอะนะ อย่าให้มันขาด
จ้ะ ให้หมุนเวียนไป
เออ
ให้มีเห็ดเก็บตลอดเนาะ
เออ
โอ้ ช่วงนี้มีเห็ดเก็บนี่จักโรงเรือน ลุงเป้า ที่มีเห็ด
กำลังนี่นะ นางฟ้ากำลังสิเก็บ มันก็มีอยู่สองแหละลูก ตัวเก่ามันก็ออกบ่หลาย มันห่าง มันได้ปี สิได้พอปีแล้ว ป๊าด อันนี้ เออ
เก็บได้โดนเป็นปีพุ้นบ่
แม่น
อุ้ย
ตั้งแต่ปีกายนี่ก็ยังอยู่ได้เลย มันทยอยออกทีละหน่อย ก็เสียถิ่มก็พอกระเทินนี่
เห็ดนางฟ้านี่บ่
แม่น
ป๊าโธ่พี่น้อง น่าลงทุนอยู่ได้ล่ะเนาะ
<laughs>
มันเก็บได้โดนเป็นปี ว่าซั่น
ก็ฝนตกมาได้มันก็ออกบัดนั้น
โอ้ โลละ 60 นี่ เก็บได้มื้อละโล 2 โล
เออ
ช่วงถ้ามันอายุหลายไปแม่นบ่
แม่น ถ้ามันได้หลายเดือนมันก็แม่น
เออ ถ้าใหม่ๆมันก็สิออกหลายเนาะ มันก็สิลดลงตามอายุมันพี่น้อง
เออ ก่อนมันก็ดำเข้าเบิดแล้วเด้
แต่ว่าก็ยังออกให้ได้เงินอยู่
เออ ก็พอได้ซื้อกับข้าวอยู่
พอได้ซื้อกับข้าว
<laughs>
ม่วนที่มันโดนๆแล้วเนาะ
เออ
อันเก็บโดนปานใดลุงเป้านี่ ลงทุนนี่ มันจังคืนทุน จักเดือนกะว่า
คืนทุน
สำหรับเฉพาะ 5,000 ก้อนนี่นะ
ห่วย มันก็บ่โดนแหละ บางอาทิตย์กว่าๆนี่มันก็คืนละ
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย หลังจากหั้นก็เป็นกำไรมาเบิดปีเลยบัดนี้
เออ
โอ้ย พี่น้อง ก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันได้เก็บโดน เก็บโดนเป็นปี เห็ดนางฟ้าเนาะลุงเป้าตัวนี้เนาะ
แม่น นางฟ้า
เออ เคยไปถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งแต่เห็ดขอนขาว เอาผู้ใดสนใจก้อนมันก็จั่งทักมาเด้อจ้ะเด้อ โทรมาหาแม่ต้อยก็ได้ เดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้สองเบอร์ เพราะว่าอยู่ใกล้กันกับลุงเป้านะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณลุงเป้าหลายๆจ้ะ พามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพเนาะ
เออ
มีที่ว่างๆอยู่ข้างเฮือน บ่หลายเด้พี่น้องนี่ บ่กว้างเนาะ
เออ
ประมาณ
กว้าง
กว้าง 5
ยาว 10 เมตร
ยาว 10 5 คูณ 10 เมตร
เออ
ก็สร้างรายได้ได้จ้ะ 5,000 ก้อนนี่เฮ็ดให้เฮามีรายได้เบิดปีเด้อพี่น้อง ถ้าเฮ็ดก็เฮ็ดให้มันเต็มเลยเนาะลุงเป้าเนาะ
เออ เฮ็ดให้มันเต็ม
เฮ็ดให้มันเต็มเลย ก็สิมีรายได้ เอาคืนทุนอาทิตย์เดียวว่าซั่น <laughs> น่าสนใจแฮง ขอบคุณลุงเป้าหลายๆจ้ะ คลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดี
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า